ก็สวัสดีนะครับ พาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสาม นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงไปทางจุกเสม็ดนะครับ วันนี้รถจักรHITACHIครับ สี่ห้าศูนย์สาม ทำขบวนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ชักสัญญาณหวีดออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงในชานชาลาที่แปดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ